รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศาลหลักเมืองพระประแดงที่ทุกคนจะรู้จักกันดีคือมีองค์พระพิฆเนศประดิษฐานอยู่บนเสาหลักเมือง
อืม อืม คนที่บูชาสายปู่เจ้าสมิงพรายจะรู้ทันทีว่าท่านเป็นเอกอุในเรื่องของเสน่ห์
ครับ
เมตตามหานิยมไปไหนมีแต่คนรัก
ครับ
พ่อแก่ก็คือพระพุทธมุนีจะเป็นแม่ตามหาเสน่ห์คนที่เป็นลิเกสายตลกสายการแสดงสายศิลปินก็จะนับถือมากถ้าคุณบูชาแล้วห่อเหี่ยวคุณก็เสร็จ
อืม อืม
บูชาแล้วใจต้องเหมือนดอกบัว
อืม
นั่นน่ะคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น
สวัสดีครับพบกับอาจารย์เอกแล้วก็อาจารย์เอ็มได้ในรายการศุกร์ขลังนะครับวันนี้เราสองคนพามาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่รับรองว่าเป็นศาลที่พูดไปต้องมีคนอ๋อแน่ๆเราเดินทางมาที่พระประแดงหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนมอญและคนไทยให้ความนับถือมากๆนั่นคือศาลปู่เจ้าสมิงพรายนั่นเองพี่เอก
สวัสดีครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ประวัติศาสตร์ในการสร้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่เอก
เราเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองก่อนนะอาจารย์เอฟ
โอ้เป็นร้อยร้อยปี
ใช่เนื่องจากตอนนั้นนะประเทศไทยก็มียามศึกสงครามที่เรารู้กันนะฮะองค์รัชกาลที่สองเนี่ยก็สร้างกองกำลังสร้างค่ายทัพตั้งบริเวณนี้และเนื่องจากบริเวณนี้ชาวมอญอยู่กันเยอะใช่ไหมก็ให้ชาวมอญน่ะดูแลทัพตรงนี้เพื่อปกป้องดินแดนราชอาณาจักรไทย
อืม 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 อืม
และให้
อืม
สมิงคาขึ้นมาเป็นแม่ทัพเนี่ยอาจารย์เอฟ
อืม ใช่
และท่านสมิงคาเนี่ยก็ปกปักรักษาแผ่นดินเนี้ยได้ไว้อย่างสวยงามนะฮะข้าศึกที่ลุกลานจากชาวยวนน่ะท่านเอาอยู่ทั้งหมดนะฮะ
อืม อืม
จนเกิดความเลื่อมใสเกิดความศรัทธาและเมื่อวันหนึ่งพอสิ้นท่านไปแล้วชาวบ้านก็มาสร้างศาลปู่เนี่ยเพื่อทำการสักการะบูชาและระลึกถึงดวงจิตดวงวิญญาณของท่านนะครับ
อืม ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับถ้าในตำนานของฤาษีเนี่ยท่านคือมหาฤาษีหนึ่งองค์ที่อยู่ในหนึ่งร้อยแปดองค์ของมหาฤาษีใหญ่
ครับ
นะครับปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยมีเอกอุในเรื่องของทางด้านเสน่ห์เล่ห์ภัย
ครับ
นะครับแก้คุณไสยถอนของถอนอาคมนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยต้องมาบูชาปู่เจ้าสมิงพรายนั่นเองนะครับ
ครับผม
เราจะได้ยินนะครับในเรื่องของปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยในหลายๆตำนานของเมืองไทยด้วยเช่นกัน
ครับ
อย่างในเรื่องของฤทธิ์พระลอนั่นเองนะครับปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยท่านทำเสน่ห์ใส่พระลอเพื่อให้มาหลงรักพระเพื่อนพระแพรนะครับคนที่บูชาสายปู่เจ้าสมิงพรายจะรู้ทันทีว่า
ครับ อื ม
ท่านเป็นเอกอุในเรื่องของเสน่ห์
ครับ
เมตตามหานิยมไปไหนมีแต่คนรัก
ครับ
และเป็นเสน่ห์ชั้นสูง และเป็นเสน่ห์ที่มีอานุภาพอย่างรุนแรงเลยทีเดียว
และตอนนี้ศาลเนี่ยตั้งอยู่ในโรงพยาบาลพระประแดงนะอาจารย์เอ็ม
อืม ครับผม
ทุกวันนี้ก็จะมีคนมาขอพรองค์ปู่เจ้าสมิงพรายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นใช่ไหมฮะขอให้สุขภาพที่เป็นขอให้สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นหายเป็นปลิดทิ้ง
อืม ได้ครับแล้วเดี๋ยวด้านในจะเป็นแบบไหน
นะฮะ
เดี๋ยวเราสองคนพาไปไหว้กัน
ครับผม
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่ในศาลของปู่เจ้าสิงห์พรายแล้วนะครับ
ครับผม
สิ่งที่เราเห็นโดดเด่นนั้นที่สุดนั่นคือองค์ปู่เจ้าสิงห์พรายนั่นเองนะครับ โดยที่ท่อนบนเนี่ยท่านจะเป็นในเรื่องของเสือหรือพยัคฆ์
ครับ
ท่อนล่างเนี่ยจะทรงในเรื่องของฤาษีนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เดินทางมาที่นี่นะครับ
ครับ
ต้องการมาไหว้ปู่เจ้าสิงห์พรายนะครับ สิ่งที่ห้ามขาดนั่นคือน้ำแดงนะครับหมากพลู
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนพวงมาลัยอะไรต่างๆ ก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณแก้บนเสร็จแล้ว
ครับ
คนที่นี่นิยมจุดประทัดในการแก้บนกันนั่นเอง
อ่าใช่ครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมมีทริคด้วยนะ
อืม
บางคนนะเห็นเขาจะเอาผ้าลายเสือมาถวายปู่ใช่ไหมอาจารย์เอ็มใช่ไหม
อืม ใช่ครับ มันเป็นความเชื่อว่าปู่เจ้าสิงห์พรายเนี่ยท่านเป็นรูปร่างของฤาษีเอง
ครับ
นะครับ ก็ถวายเครื่องนุ่งห่มท่านซะ
ครับ
นะครับ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยบนบานแบบไหน คุณก็แก้ตามนั้นได้เลย
ใช่แต่สำคัญตรงสัจจะนะฮะการที่ขอพรทวยเทพเทวดาแล้วสัจจะเป็นสำคัญเมื่อท่านได้พรที่ขอแล้วอย่าลืมทำตามสิ่งที่ท่านสัญญาเอาไว้นะครับ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านมาแล้วท่านที่ท่านจะต้องสังเกตนั่นคือ มีเทวรูปองค์หนึ่งซึ่งมีความหมายที่ดีมาก
ครับ
นั่นคือองค์นารายณ์ปางปราบอสูรนั่นเองพี่เอก
ใช่ที่มีองค์นารายณ์ปราบอสูรประดิษฐานอยู่ณที่แห่งเนี้ย
อืม
เพื่อสมัยก่อนเนี่ยมีสงครามใช่ไหมฮะ
อืม
เขาก็ต้องมีไว้เพื่ออยากให้ศัตรูเนี่ยยำเกรงและเอาชนะในศึกสงครามในทุกๆด้านนะฮะท่านจะให้คุณได้เทวฤทธิ์ด้านการปราบอุปสรรค
อืม อืม อืม
ชนะศัตรูคู่แข่งต่างๆนานานะครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่คุณไม่ควรพลาดนั่นคือการมาไหว้ศาลหลักเมืองของพระประแดงนั่นเองนะครับ
ครับ
การสร้างศาลหลักเมืองเชื่อว่าเป็นการทำให้ประชาชนที่อยู่ในเมืองนั้น มีความสงบสุขและร่มเย็นนั่นเองพี่เอก
ใช่ครับศาลหลักเมืองพระประแดงที่ทุกคนจะรู้จักกันดีคือมีองค์พระพิฆเนศประดิษฐานหรือนั่งอยู่บนเสาหลักเมืองใช่ไหมฮะ
อืม อืม อือฮึ
การสร้างศาลหลักเมืองที่เนี่ยจะใช้สามฤกษ์ด้วยกันนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยฤกษ์ในการลงแผ่นเงินแผ่นทอง
อืม
นะครับอย่างที่สองเลยฤกษ์ในการยกเสา
อืม
นะฮะอย่างที่สามฤกษ์ในการตั้งศาลนะครับ
อืม
จะสังเกตได้เห็นชัดเจนเลยว่าฤกษ์ทั้งสามเนี้ยจะนำพาความสุขความสำเร็จให้คนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการได้เป็นอย่างดี
อืม อืม
เนื่องจากฤกษ์ที่ผมมองเนี่ยอย่างแรกเลยจะมีดาวที่เด่นเป็นเกษตร
อืม
เกษตรในหลักโหราศาสตร์คือความมั่นคงจีรังถาวรและเข้มแข็งนะครับ
อืม
การที่ศาลหลักเมืองเนี้ยถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยองค์รัชกาลที่สอง
อือฮึ
จะต้องเน้นในเรื่องความมั่นคงเข้มแข็งเพราะสมัยนั้นอ่ะมียามศึกสงครามค่อนข้างเยอะนะครับอาจารย์เอ็ม
อืม ครับผม
เขาเลยเลิกใช้ฤกษ์เกษตราธิบดีของพระเสาร์นะฮะ
พระเสาร์คือเลข เจ็ด นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อืม
พระเสาร์เนี่ยในหลักโหราศาสตร์ยังมองถึงทหารได้ด้วย
อืม
สังเกตไหมครับว่าในยามศึกสงครามอ่ะกองกำลังทหารเราจะแข็งแรงมากถึงชื่อว่าสมุทรปราการนครเขื่อนขันธ์
อืม อืม
นะฮะจะไม่มีอริราชศัตรูเข้ามาลุกรานได้
อืม อืมครับ
นะครับ พอมาปัจจุบันนี้ในการที่เราใช้ฤกษ์ยามในการลงหลักปักเมืองโดยใช้พระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเนี้ย
อืม
พระเสาร์ในโหราศาสตร์ยังมองถึงอุตสาหกรรม
อืม
ขนส่ง
อืม
โลจิสติกนะฮะสังเกตไหมว่าสมุทรปราการอ่ะจะเป็นเมืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย
จริงอันนี้จริง
นะฮะ มีแหล่งอุตสาหกรรมมีโรงงานนะฮะ
อืม
มี port ท่าเรือนะครับมีโลจิสติกมากมายที่ถือว่าเป็นแหล่งน้ำเลี้ยงของประเทศไทยได้เลยนะครับอาจารย์เอ็ม
อืม อือฮึ นี่ถือว่าการสร้างหลักเมืองมีความหมายจนถึง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย
ใช่ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในของศาลหลักเมืองของพระประแดงนั่นเอง
ครับ
จะเห็นว่าในข้างในนะครับจะเป็นศิลปะของไทย มอญ แล้วก็จีนผสมกันไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นั่นคือความลงตัวของวัฒนธรรมของที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์ที่นี่นอกจากการมาไหว้พระพิฆเนศที่อยู่บนเสาหลักเมืองแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่คนที่นี่เขามามักจะมาบูชาแล้วก็แก้บนกัน นั่นคือเศียรจระเข้ทั้งหมด เจ็ด เศียร
ครับผม
นะครับ มีคนเชื่อว่าถ้าบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วสำเร็จตามนั้นต้องนำไก่ เจ็ด ชิ้นนะครับ แล้วก็หมู เจ็ด ชิ้นที่เป็นสดๆเนี่ยมาถวายเศียรจระเข้ทั้ง เจ็ด เศียรแล้วคุณจะปังแน่นอน
ครับนอกจากไก่แล้วคนเนี่ยเขายังเอาผลหมากรากไม้มาถวายองค์พ่อพระพิฆเนศกันด้วยใช่ไหมอาจารย์เอ็ม
อืม ใช่
เนื่องจากองค์พ่อพระพิฆเนศน่ะจะไม่ฉันหรือไม่ถวายด้วยเนื้อสัตว์นะเราจะถวายด้วยผลไม้หรือดอกไม้นะฮะหรือเราถวายเป็นการกินมังสวิรัติถวายกุศลผลบุญถวายท่านก็ได้
ใช่ อืม ใช่
และทริคในการสักการะบูชานะฮะบอกเลยดอกดาวเรืองถวายองค์พ่อพระพิฆเนศจะส่งเสริมให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จรุ่งเรือง
อืม อืม
ทุกคนที่มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็กลับไปแล้วได้ได้รับผลตอบแทนดีนะขอแล้วได้อะพอมาขอแล้วต้องกลับมาขออีกอะ
สำหรับคนที่ต้องการมาที่นี่นะครับ ที่นี่เปิดทุกวัน
ครับ
นะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายคุณได้ไหว้ได้บูชาจริงๆ แล้วครั้งหน้าเราสองคนจะพาไปที่นี่อีก รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ที่นี่แน่นอนติดตามชมได้ในรายการศุกร์ขลังครั้งหน้าครับ
ครับ
พ่อแก่ก็คือพระพุทธมุนี
อืม
จะเป็นแม่ตามหาเสน่ห์คนที่เป็นลิเกสายตลก
อืม
สายการแสดงสายศิลปินก็จะนับถือมาก ถ้าคุณบูชาแล้วห่อเหี่ยวคุณก็เสร็จ
อืม
บูชาแล้วใจต้องเหมือนดอกบัว
อืม
นั่นเนี่ยคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น